มา jobjab กันที่นครนายกทั้งทีก็มีอีกสถานที่หนึ่งนะคะ ที่ mambob ต้องแวะมาพักแวะมาชิม จะเป็นที่ไหนไปไม่ได้เลย นอกจากร้านบะหมี่โหน่งชะชะช่า
บ้าไปแล้วพี่โหน่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหม่มตอนเขาบอกร้านก๋วยเตี๋ยวไอ้คิดว่ามันรถเข็น
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ดีลักอันนั้นใหญ่หน่อยอันมีโต๊ะแบบ
แต่
10โต๊ะอะไรแบบนี้
เราก็คิดอย่างนั้นหรือไม่ก็เป็นแค่ห้องแถว2ห้องหรือ3ห้อง
อ๋อ
บ้าไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันแบบทำเป็นอาณาจักรเลย
คือบ้านเกิดเราด้วยไงฮะพี่แหม่ม ตอนแรกก็ซ้อมรถเข็นก่อน ซ้อมเนี่ย
ทำแล้วเข็นทางโน้นข้างหน้า
ปรับที่แล้วก็ซ้อมขายก่อนฮะ
ก็มีรถเข็นมา ก๋วยเตี๋ยว
อ๋ออันนั้นเป็นซ้อม
ซ้อม
แล้วอันนี้ผ่านและผ่านการขยับขยายมาหมดแล้ว
ผ่าน ก็เลยเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนทั้งหมดมีมนุษย์ยอดมนุษย์เป็นอะไรเนี่ยเธอ
เยอะแยะเลย
เงินขายก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เธอก็มาลงที่พวกนี้หมด
ลง บ้าไปแล้ว
ไม่จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบของเก่าใครให้มามั่งผมซื้อเองบ้างอย่างสไปเดอร์แมนเนี่ยเพื่อนทำพ็อปใน
นั่นแหละ
Workpoint
อ๋อ
เขาไม่ใช้แล้วเขาก็ยกให้เลย
ตรงนู้นก็มีค่ะนู้นก็มีนู่นอีกค่ะแปลงร่างอยู่
เขาบอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ไม่ต้องมาเลยนะเพราะว่าคนแน่นมากนี่ที่จอดรถเยอะแล้วนะยังไม่พออีกเหรอ
ยังไม่พอฮะยังไม่พอ
แล้วจะทำเป็นอะไรอีกมั่งเข้าไปดูซิ
จุดที่เก๋ไก๋ไม่แพ้กันก็คือห้องน้ำค่ะ เขามีสัญลักษณ์เป็นภาพวาดพี่โหน่งกับพี่นกอยู่หน้าห้องน้ำด้วย ก่อนปลดทุกข์ก็จะต้องถ่ายรูปนะจ๊ะ ซึ่งเห็นอาณาจักรใหญ่โตแบบนี้ พี่นกภรรยาพี่โหน่งเนี่ยเป็นคนคุมงานทั้งหมดเลยนะ
ทำไมพี่หนงชอบพวกของโบราณหรือสไปเดอร์แมนหรือฮัลค์หรือฮีโร่
ฮีโร่
ตอนแรกที่ยังไม่เปิดร้านบะหมี่ยังไม่ทำร้านบะหมี่เนี่ยคือเมียจะบ่นมากเลยว่ามันเกะกะบ้านแล้ว
เกะกะของในบ้านเยอะมาก
เก็บไว้ที่บ้านเหรอ
ใช่แล้วตอนนี้คือพอเปิดร้านบะหมี่เนี่ยของในบ้านผมนี่โล่งเลย
โลพวกรูปภาพเยอะอะไรแบบนี้
บอกว่าแล้วบอกว่าไงบ้าง
ได้ใช้ใช่
ใช่ป่ะ
อ่าฮะครับได้ใช้ฮะ
ไหมได้ใช้จริงๆเป็นคนชอบแต่ดั้งแต่เดิม
อ๋อชอบฮะชอบของเก่าๆนี่ผมถึงเล่นอนุรักษ์เลย
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
อนุรักษ์ฉันเหรอลายคาม
อายุมากกว่าแต่อายุมากกว่าผม
กี่ปีฮะ
พี่นกอายุมากกว่าพี่โหน่ง
3 ปี
4 ปี
อันนี้ห้า
อันนี้5 ปี
อนุรักษ์ไว้
เห็นไหม คล้ายๆของเขาเป็นไอดอลเรา
อนุรักษ์ไว้
เป็นไอดอลเรา อันนี้คือให้สั่งเอาเหรอพี่โหน่งคะวิธีการบริหารจัดการคือ
ก็คือหยิบบิลตรงนี้แล้วก็เขียนแล้วก็ชำระตังด้านนี้นะครับเดี๋ยวบิลเราไปส่งเองน้ำรับได้เลยแล้วก็ไปนั่งรอที่โต๊ะแล้วอาหารตามไปส่งฮะ
อ๋อไม่ได้มานั่งจดเสิร์ฟที่โต๊ะไม่ทัน
อ๋อ ไม่ทันครับ ถ้างั้นไม่ทันครับถ้ามาร้านผมเนี่ยจะได้ทำอะไรหลายๆอย่างอย่างถ้าสมมติว่าไปร้านอื่นเงี้ยเราไปนั่งปุ๊บก็เด็กเสิร์ฟมาทำมาดูแลแต่ของเราเนี่ยบริการ
ทำเอง
ทำเองมันจะได้เดิน ได้อะไรพอทานเสร็จก็ไม่ต้องรอเช็คบิลแล้วเพราะส่วนมากอ่ะเรารอเช็คบิลนานไหม
อ๋อ ไปเลย นานใช่
นานอันนี้ไม่ต้องทานเสร็จกลับบ้านได้เลย
อ๋อ
ก่อนจะไปชิมบะหมี่ป่าบ๊อบก็ขอเป็นเด็กเสิร์ฟแลกกับบะหมี่ดีไหมคะดูท่าทางด้วยทะมัดทะแมงทีเดียวเชียว ส่วนด้านนี้บะหมี่ที่ป๋าสั่งไว้เนี่ยได้แล้วค่ะมาป๋าเสิร์ฟเสร็จแล้วก็มาชิมบะหมี่กันดีกว่า
มาถ้าไม่สั่งนะคุณจะเสียใจเลยบะหมี่แห้งที่เอาน้ำหมูแดงหมูกรอบ
หมูกรอบลา
ค่ะ
ราด
ใช่
โอ้โหมันแบบมีรสหวานและความ bobby จะชอบบะหมี่แบบนี้ที่ลวกไม่ต้องลวกนิ่มมากเขาจะชอบ
ไม่ต้องอืด
แข็งๆนิดนึง bobby ชอบดึงๆ
ใช่ ไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะถ้าบอกว่าถ้าอืดนึกจะให้เด็กบอกทิ้งไปเลยไม่ได้
ใช่ถ้ามันอืด
อย่างนี้ชามเท่าไหร่พี่โหน่ง เยอะให้เยอะมากเลยมีเกี๊ยวด้วยอันนี้มีเกี๊ยวด้วย
55 บาท ถ้าต้มยำอ่ะ55 60
คุณผู้ชมนี่วันธรรมดานะวันธรรมดานี่ยังเมื่อกี้มีทัวร์ลงด้วยเหรอพี่โหน่ง
นี่รถทัวร์มาลงฮะก็คือมาทีก็
แล้วยังไงโทรมาก่อน
ค่ะ
7-8 คันฮะ
บางทีก็โทรมา
ใช่
ต้องโทรมาก่อนไหม
เอาโทรมาจองก่อนบางที
แล้วคนลวกทันไหมอ่ะ
ทันค่ะถ้าโทรจองก่อน
ก็ต้องทัน
ทัน
ทัน
หม้อขนาดนั้นก็เลยแบบนี้
โทรมาจอง
ป๋าเป็นไง
เป็นไงบ้างคะรสชาติ
ผมสั่งต้มยำ
แล้วเป็นไง
ใส่ทุกอย่างแบบไม่เผ็ด
ยกเว้นพริก
ใช่ไม่เผ็ด
แต่ทุกอย่างยกเว้นพริกค่ะเพราะว่าเป็น
อืม
เป็นยังไงคะเขาบอกว่า
คนไม่กินพริก
อร่อย
เมื่อกี้ของขาวว่าของใครบอกอ๋อของแฟนพี่หนูแหม่ม
เส้นเป็นไงเป็น al dente ป่ะ กินอยู่ก็กินอยู่เขาชอบเส้นแบบนี้แล้วหนุบๆอันนี้เป็นแบบเป็นคอบะหมี่เลยพี่
อืม
เอ้าเหรอ
โหน่ง bobby เป็นคอบะหมี่ค่ะ
ผมเป็นคนชอบ
ที่บ้านนี่ก็ต้องกินเลย
ทานบะหมี่มาก
ก็มีตลอดเลยถ้างั้นคุยก่อนอาจจะกิน
พี่โหน่งเมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้มีแบบหนีออกจากบ้าน2 ปี
เอ้าเธอไปพูดอะไรอย่างนั้นน่ะ
<laughs> มีทำตาม
หนีออกจากบ้านเฉย
มีทำ ไม่ใจแตกเหรอถ้าเป็นเด็กใจแตกไปได้
เบื่อช่วงนั้นช่วงเบื่อเมีย
<laughs> และตอนนี้อ่ะ
ไม่รักเมีย
มีเคล็ดลับอะไรทำให้แบบรักกันนานรักกันทน
จริงๆแล้วมันไอ้ถามว่า
มันต้องเรียนรู้ทุกวันเนาะ
หวานไหมชีวิตมันไม่ได้หวานนะแต่เรารักกันมานานมากแล้วไง
อืม
ๆผูกพัน
ตั้งแต่เราไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
มัน
อืม
ตั้งแต่เราย้ายบ้านหนีค่าเช่าอย่างเงี้ย
ผูกพันมากกว่ามั้ง
อืม
มันไปนึกถึงตอนที่เราย้าย เดือนละ300 200เงี้ยเราย้ายหนีเขาตอนกลางคืนน่ะ คือนึกถึงตอนที่เราไม่มีแล้วพอตอนนี้เราก็พอมีแล้วใช่ไหมเราก็อยากให้เขาสบายให้ลูกสบายให้เมียสบายใช่ใช่
ให้ลูกๆเนาะให้ลูกๆได้ทำมาหากินได้ด้วย
คือต่อไปพ่อแม่แก่แล้วไงให้พ่อแม่ได้มีความสุขไปเที่ยวกันบ้างสองคนผัวเมียไปสวีทกันไปอะไรเงี้ยแล้วลูกก็
อันนั้นเป็นอนาคตที่วางไว้ป่ะ
ลูกก็ทำงานไป
ว่าวันหนึ่งเราอยากเป็นแบบนั้น
ใช่ผมอยากเป็นอย่างนั้น
อีกนานไหม
ไม่นานอ่ะเดี๋ยวพออยู่ตัวอะไรเงี้ยลูกเต้าดูแลได้หมดแล้วตอนนี้ลูกก็เริ่มดูแลกันแล้ว
เขาไว้ใจได้ไหม
ได้ค่ะ
ไว้ใจได้
แสดงว่า
สองคนพี่น้องค่ะ
ทำได้เลย
ได้
ได้
ทำได้เลย ทางพี่นกล่ะทำยังไงให้ชีวิตแบบคู่แบบเป็นไอดอลเลยนะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เป็นรุ่นน้องๆนะป่านะเขาอยู่กันมานาน ให้รักกันนานรักกันทน
ก็คือผิดนิดผิดหน่อยก็ให้อภัยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ถ้าอันไหนที่ทนได้เก็บได้ก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมอืม
ถ้าเรา
แต่ชีวิตเมียผมเนี่ยเขาจะไม่ยอมเสียอะไรที่ของเขารักไปนะ
อืม
เขาก็ตามเอาคืนของเขาไป
รักเหรอทั้งที่ใจร้อนขนาดเนี้ย
นกใจร้อนมากแต่พอเวลาใจร้อนอย่าเข้าใกล้เขาแป๊บเดียวชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเข้าไปแล้วไปหยอกพอมีรอยยิ้มปุ๊บจบแล้ว
อ่า เดี๋ยวหาย อันนี้คือวิธีทำให้เขาหายงอน
หายงอน
อ๋อ
แป๊บเดียวจบ
เหมือนกันตอนโมโหอะอย่าไปใกล้
น่ารัก อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เออเออ
เหรอ
แม่ก็จะบอกไงอ่ะ
<laughs>
ไม่ต้องไปใส่มะนาวไม่เอามะนาว
อ๋อ
อารมณ์เสียแค่มะนาวกับไม่มะนาว
มีครั้งหนึ่ งไอ้ไปถามแหม่มแหม่มเอามะนาวไหมสำหรับน้ำดื่ม
อ่า
ไม่เอาผมก็สั่งมะนาวให้ในแก้วผมอะ
อ่า
เขาไปหยิบของมะนาวของผมใส่ในแก้วเขาไอ้บอกเอ้า
อ๋อ
<laughs>
เมื่อกี้นี่บอกไม่เอามะนาว
ไม่เอามะนาว
จะเอา ไม่ไรเปล่า แม่งกัดหัว
แม่ งเลยแม่งเลยมันต้องมีทะเลาะกันพี่โหน่งมันต้องมีทะเลาะกันถึงจะสนุก
โอ้โห พี่นกโมโหเขาใจร้อนเขาจะเป็นไง
ใจร้อนใจร้อนเหมือนเมียผมไหมเหมือนเมียผมไหม
เมียเหมือนเมียไหม
มีตะโกนบ้างแต่น้อยแต่ส่วนมากคือถ้าโมโหปุ๊บเนี่ย
เนี่ย
เขาก็เงียบแล้ว
เออรู้เลยจะรู้เลยว่ามี
เขารู้เลย รู้เลยถ้าเขาไม่พูดถ้าเรียกว่าเมียจ๋า ถ้าเงียบนะนั่นคือใช่แล้วต้องงอนอะไรสักอย่างต้องผิดอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออเออ
นั่นก็คือเขา
เออเออ
แล้วเราก็ไปหาไปไกลๆเลย
ไปข้างนอก
ไป
แล้วกลับมาง้อ
กลับมาก็มาหยอกอะไรเงี้ย
ไม่ไปถ้าไปไม่ได้ไปเหรอโทรนะเหรอ โทรตาม
ใจร้อนใช่ไหม
ใจร้อนใจร้อน
หนุ่มแหม่มก็ใจร้อนแต่ว่าหนุ่มแหม่มเป็นคนไม่ขับรถเร็วคนนี้เร็วไหมเป็นห่วงไหมเป็นห่วงไหม
ตอนก่อนเร็วนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วเป็นห่วงตรงที่ว่าเขาไปดื่มกับเพื่อน
อ๋อมี drink มี drink มีสังสรรค์
ไปดื่มกับเพื่อนแล้ว เขาดื่มแบบทิ้งตัว คือคนอื
จัดเต็มเหรอจัดเต็มเหรอ
ที่ตัว่ลงพื้นเลย
นนะ ใช่พี่บ๊อบคนอื่นเขาเรียกดื่มแต่เมียเราน่ะ
ก็เพื่อนชนไงเพื่อนชนน้องหมดแก้วไงหมดแก้วเราเสียดายของไงชนแล้วก็ต้องให้หมด
เออ เออ เออ
เพื่อนๆเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ไปนะเพื่อนเขาจะไม่หนุกเลย
จริงเหรอ
เป็นคนที่ entertain เพื่อนดี
อ๋อนี่เป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
ไม่ใช่หัวหน้าแต่เป็นน้องๆเหมือนเมียพี่โน้ตเนี่ยหัวหน้าแก๊ง
อ่าพี่ต้อย
พี่ต้อยหัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าแก๊ง
แล้วถ้าพี่ต้อยเนี่ยไม่มีนกเนี่ยเขาก็ไม่สนุก
ไม่มีลูกคู่เพราะฉะนั้นมันต้องไปเป็น
ไม่มีลูกคู่ ต้องไปรวมใช่
รวมกันเมื่อไหร่ขาดนกวันนั้นเซ็ง
ไม่หนุก
แต่ถ้าเจอพี่ต้อยเมียพี่โน้ตก็คือสว่าง
วันนั้นเซ็ง จริงเหรอ
สว่าง
สว่างเลยเหรอ
ไม่สว่างก็ตีค่ะ
โอ้โหแต่
เจอเพื่อน
มีขับรถเร็วตำรวจจับใช่ไหมเขาแกล้งจับใช่ไหม
เขาแกล้งเขารู้ก็รู้จักกันนี่แหละแต่เขาก็โทรมาบอกผมว่าเมื่อกี้แกล้งจับเมีย
อ่า
มันโวยวายใหญ่เลย
ขับรถเร็วอะเส
ไม่เร็ว
แต่ถ้าตามผัวเร็วกว่านั้นอีกนะ ตามผัวนี่มิดไม่เลยอะ
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
พี่นกห่วงอะไรโหน่งบ้าง
ก็ห่วงนี่แหละค่ะขับรถเหมือนกันกลับบ้านดึกแล้วก็ดูดบุหรี่
โอ้ห่วงสุขภาพ
ประมาณนี้แล้วก็พักผ่อนแล้วก็ชอบตื่นเช้าแล้วมาดูนู่นดูนี่เดินทั้งวันเดินทำไมนักหนาไม่รู้
ไม่ได้เหมือนอายุมากแล้วพี่แหม่มไม่รู้นะแต่ก่อนตื่นก็ประมาณ 10 โมง 11 โมงแต่ผมเป็นคนที่
เดี๋ยวนี้
อันนี้ตื่นเช้า
บอกได้เลยว่าต้องตรงเวลากับงานมาก workpoint นัด 10 ผมต้องถึง
เราก็ต้อง
workpoint ประมาณ 8 โมงครึ่งหรือ 9 โมงเพราะเผื่อรถติดไปด้วย แล้วทีนี้เวลาเลิกงานดึกอะไรเงี้ยบางทีตี 2ตี 3เนี่ยกลับบ้านผมก็ขับกลับคนเดียว
ใช่
เขาก็นัดเขาจะห่วงแต่ห่วงไงไม่รู้ว่าหลับก่อน
ตอนนี้เหมือนกับทุกคนกำลังห่วงเรื่องสุขภาพกันและกันถ้าเกิดหลังจากทุกอย่างอยู่ตัวแล้วจะวางอนาคตไว้ยังไงสองคนอยากทำอะไรอีก
ใช่ อยู่เงี้ยดูลูกดูหลานทำงานอยากเลี้ยงหลานค่ะ
อยากมีหลาน
อ๋ออยากแล้วใช่ไหม
อยากมีหลานแล้วก็บอกว่าให้เร็วๆได้ไหมอะไรเงี้ยอยากมี
อยากมีหลาน
ทำยังกับใบจองรถ
หลานอยู่ ไม่อยากอุ้มหลาน
มันจะมาได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆอยากอุ้มหลานมาก
อยากเลี้ยงหลานแล้วค่ะเพราะว่าอายุจะ 50 แล้วอะค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมพร้อม
ใช่ใช่
วันนี้การมานครนายกของ mambob คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ เพราะนอกจากได้มาเที่ยวแล้ว ยังได้เคล็ดลับกระชับรักของพี่โหน่งกับภรรยาอีกด้วย
โอ้โห
โอ้อิ่ม
อ๋อ
คุณผู้ชม
มากเลย
เรียบร้อยนะ
ค่ะ
เราไม่ไปด้วยแล้วนะคะ
อิ่ม
อาจจะไปดริ้งเหรอคะ
นี่ตอนเย็นค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนมา
แต่ไม่น่าเชื่อวันนี้เราสองคนได้ยึดร้านบะหมี่พี่โหน่งไว้เรียบร้อยแล้วเพราะเป็นเจ้าของร้านแล้วมีเสื้อ
ดีเราจะได้ไปเที่ยวกัน
<laughs> ขอบคุณพี่ทั้งสอง
โอเค
ขอบคุณครับ
มาก
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คะ
ขอบคุณครับ
ที่ให้มาเห็นความน่ารักความอบอุ่น
ถ้าแวะมาก็มานะคะนครนายกค่ะ
อยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวันค่ะ
ดิ้ง
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการ mambob จ๊อบแจ๊บคุณผู้ชมค่ะทุกวันเสาร์ 10 โมงค่ะทางช่อง Workpoint เลข
23 ครับ
23 สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
โชคดีครับขอบคุณครับ
โอ้โหนี่เรายึดเสื้อเลยเรายึดเลย
เนี่ยน่ารักทั้งผัวทั้งเมียเลย
แหม่มบ๊อบจ๊อบแจ๊บ